อันนี้บอสลงมือทำให้เราเลยนะคะ ว้าว yummy yummy มาลุน ว้าว Çok güzel. สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ บาบาได้รับเชิญจากบอสให้ไปเยี่ยมบ้านข้างบนภูเขาค่ะ วันนี้เราจะไปทานอาหารเช้าแบบตุรกี ชาวเขาด้วยกันนะคะ <laughs> ที่เรียกว่าชาวเขาเพราะว่าบอสไปอยู่บนเขานะคะ ดูหนู โอ้ เด็กๆตื่นเต้นมากเลย เอ้า อะ อะไรคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เรา จะไปทำอะไรบนเขากันบ้าง บาบากำลัง ออกไปซื้อ ขนม ตามธรรมเนียมนะคะ ไปเยี่ยมบ้านใครแล้วก็ซื้อขนมติดไม้ติดมือไปด้วย ก็จะมีความสุขกับ พวกผลไม้นะคะ เต็มเลยอันนี้ต้นแอปเปิลแอปเปิล elma ชอบ เหมาะสำหรับการปลูกผลไม้เยอะแยะเลย ต้นเล็กๆอยู่แต่ก็มีผลไม้
Pandayı ver pandayı. Elinde gezdirme ver.
อันนี้บอสลงมือทำให้เราเลยนะคะ ว้าว yummy yummy พริกค่ะลูกพริก มีต้นเชอร์รี่ด้วย ข้างบนมีต้นเชอร์รี่เยอะเลย ปกติแล้วข้างล่างจะไม่เห็นมีนะคะในอรัญญา พอขึ้นเขามาเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลแล้ว นี่ก็จะเป็น ผักขมนะคะ เหล่าผักขมทั้งหลาย นี่เหมือนต้นคะน้าเลยอะ ต้นหอมเยอะเลย เรามาเก็บดอกหอมกันค่ะ
Dışarıda da bak mecburen. Pazartesi günü olmasa
Acı mı? Ne acı? Çünkü มาเก็บดอกหอมกันค่ะ Wow, çok büyük.
<laughs> Çok tatlı benim kışlalım.
Çok, evet. <laughs> โอ้ยสวนน่ารักมาก
Patates. O da roka.
Roka. O da soğan. Ama bu daha küçük.
Evet, bunu yeni ektim.
O büyük. Evet.
O büyük, bu büyük, bu küçük.
Abla ne bu? Bu ne?
Mısır.
Mısır, evet. Oo.
Her şeyi ektim. Her şeyi ektim. Hangisi nasip olursa. Bak hep dökülüyor.
Diyorum.
Hep dökülüyor. Gel bak gel. Patates bu da.
Patates. Wow, อันนี้
O da patates. O da patates.
Patates. Oo.
Patates soy,
Evet.
patates soyduk. Kızartıp yedik. Kabuğunu buraya ektim.
Ektim.
Kabuğunu
Aa, anladım.
diktim, ektim ya.
อันนี้ก็จะเป็น
Mısır. Bu da mısır.
โอ้
Bu da mısır. Bak üzüm.
Evet üzüm.
Her şey var.
Evet มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ
Bu da soğan işte.
อันนี้มันโอ้มัน
Patates.
patates
Soğan.
นี่นะคะ Roka. Roka. Bu roka mı abla?
Evet, roka.
Aynı.
Onu da topla. Onu da topla yaprakları.
เด็กๆไปกับทุกคน <laughs> เอาให้แม่เหรอลูก ขอบคุณค่ะ ว้าว อาบีบักบักบักนี่นะคะ ผีเสื้อสวยๆ Kelebek çok güzel. ว้าว เบีย
Ben niye hep beni takip ediyor?
Her şey istiyor.
Sıcak seni de koyayım. Koyayım mı onu? Korkar galiba.
ที่ที่เราจัดไว้เริ่มร้อนนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนที่นั่งกัน นั่งทานข้าว อันนี้จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ อาหารเช้าตอนเที่ยง <laughs> อาหารเช้าเมื่อเที่ยงเที่ยง
Çocuklara.
Evet.
Yükseğe çıktım sonbaharda falan şey yapayım.
Bu ne? Tamam.
Zeytin.
Zeytin çocuklar çok seviyor.
Bizim o zaman daha yeni envantere girmişti Ali. Böyle herkes
อาหารเช้าของเรานะคะ ว้าว ไม่เข้าไปใกล้นะลูก มานี่ แก อันนะ ปัวปะ บอสทำให้กินนะคะ เท้าไหนคะลูก ไม่ถอดค่ะลูก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเนาะ นี่มาดู มาดูเดเด้ทำอะไรคะ เดเด้ne yapıyor? Ha? Dede ne yapıyor? Dede. Dede yemek yaptı. Bir tane. Dede.
Dede.
<laughs> อะไร <laughs> บาบาปะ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 แกแกบายบายเดเดบายบายเดเดกันบายบาย <laughs> บายบาย
Bye bye.
ไปมามัมบายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้เราพามาทานอาหารบนเขากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเก็บ
นี่ค่ะ
ลูกเชอร์รี่กันที่ต้นสดๆเลยค่ะ หวานมาก